ในประเทศนี้มีผู้ใดคือข้อยแหน่ ประเทศหนองแก ท่าใส่บาตรตากฝนพี่น้อง ฝนตกก็ท่าใส่ เคยใส่เนาะ เออ ก็บ้าแหน่อยู่เดะ ตื่นขึ้นมาได้ล้างแต่หน้าพี่น้อง ท่าใส่บาตรพี่น้อง ท่าพระตากฝน แต่เพิ่นก็ยังตากฝนเนาะ เราก็ตากฝนคือกันล่ะค่ะ บ่ย้านดอกค่ะ ผู้อื่นเขาคือสินอนตีดากอะนะ ฝนตกบรรยากาศดีขนาดนี้เนาะ แต่ข้อยยืนตากฝนท่าใส่บาตร <laughs> บ้าแหน่อยู่เด้อข้อยก็ดาย ปวดแขน ปู่ก็คือสิมาแล้วพี่น้อง โอ้ บ้าแหน่อยู่ดอก เนาะ คนบ่คือหมู่ <laughs> อิหยังก็เปียกเบิดแล้ว เปียกเบิดแล้วกับข้าว หาใส่บาตรตากฝน โลกหนองแกนี่ ประเทศหนองแกก็สิ ก็สิมีบ่กี่คนดอกเด้อ เป็นแบบนี้ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ๊ย จักแม่น จักแม่นเนาะ จักแม่นบ่มีความพอดีเนาะ ข้อยเนาะ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันเคยเฮ็ดเนาะ เฮ็ดจั่งใด มันเคยเนาะ แต่เพิ่นยังตากฝนบิณฑบาตมา เราก็ เราก็ตากฝนคือกันล่ะจ้า บ่ยอมแพ้ล่ะค่ะ ทำบุญมันก็ยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดไปเถอะ ส่ำมีแรงเฮ็ดเนาะ สะสมไว้จ้า สวัสดีค่ะ